รู้ไหมพี่คะว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักอย่างนั้น ยังกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo Accio Confundo Namo Namo love you love you อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ หนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ พอเสกให้รักได้ปะ Ooh, ooh. Accio Confundo Namo Namo love you love you. Ooh, ooh. A dream is a switch your heart makes หนูจะทำให้พี่ลืม all miss ใช้แฟนร้อนให้หนูได้ไหมบางรกพ่อมดเล่นไหมสลับกันรุกสลับกันรับสลับกันจับได้ไหมหนูใจดีน่ารักเหมือนสโนไวท์งามเลิศในปัตตภีเลยนะพี่ว่าแม็กไลเป็นแอปเปิลแบบยาพิษทันทีที่ลูบไล่ขึ้นอยู่กับพี่แล้วนะว่าจะลองลูบไหมอยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo Accio Confundo Namo Namo love you love you อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ หนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ พอเสกให้รักได้ปะ อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไห หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ อากิโอคริปโนนโมนโมฮิโร่ เธอท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ
เอายังไม่จบนะครับยังไม่จบมีเซอร์ไพรส์ครับ
Remix by ดี เจ ทิวรี่ Remix
เอวจะเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวจะเด้งน่าดูเจอทีไรชอบหยุดดูทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ใส่กางเกงลายทางบ้านพี่ยังอ้างว้างถ้าน้องยังว่างมาเต้นให้พี่ดูบ้างเอวจะเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวจะ
มาอ่ะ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  โอ้โห อ่ะจบจริงๆแล้วครับตบมือให้สายชั้นอนุบาลสองหน่อยครับโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผอ.ประทีปทัพทิศศรีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมนะครับมอบของที่ระลึกให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลสองครับขอเรียนเชิญครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับให้ผอ.นะครับมอบของเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่านักเรียนครับตั้งแถวลูกตั้งแถวตั้งแถวอ่าคุณครูอนุบาลมาช่วยหน่อยครับ
ครูปอค่ะส่งตัวแทนรับหนึ่งคนเลยตรงกลางเลยนะคะ
อ่าตรงกลางครับตรงกลางเลย
ค่ะนะคะเราให้ยกกล่องเลยอ่านักเรียนยืนรวมๆกันไว้ก่อน
อ่าเราให้ยกกล่องเลยใช่ไหมครับอ่าเชิญไปเลยครับตรงกลางเลยครับไปเดินไปเลย แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับท่านสมพงษ์ปรางวิเศษนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบัวนะครับขึ้นมอบรางวัลให้กับนักเรียนบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
ค่ะวันนี้ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนการแสดงค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ผอถ่ายรูปกับนักเรียนก่อนครับ
ค่ะเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะท่านสมพงษ์ปรางวิเศษนะคะสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโอ้ไม่ใช่
สมาชิกเทศบาลตำบลหนองบัวนะครับแฟนครับ
ค่ะ ค่ะนะคะอนาคตอนาคตอ่า
นะครับ นะครับไม่ใช่ใครนะครับคุณพ่อของครูภูมินั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะให้การสนับสนุน
หากินกัน ครับผม นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับมอบของแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับท่านผอ.ครับเรียนเชิญครับ
ด้านหน้าเลยค่ะไปด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะมอบให้กับนักเรียนด้านหน้าก่อน
มอบให้กับนักเรียนด้านหน้าเลยครับใครก็ได้ลูกรับหนึ่งคนลูก
ครับเดี๋ยวคุณครูอนุบาลนะครับเดี๋ยวดูด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการคล้องพวงมาลัยให้กับนักเรียนนะครับเดี๋ยว
เชิญถ่ายรูปนะครับพร้อมกับผอ.
ช่วยดูแลนักเรียนด้านบนด้วยนะครับ
นะครับพร้อมกับนักเรียนนะครับเรียนเชิญตรงกลางเลยครับ เชิญครับ
วันนี้นะครับพวงมาลัยเราขายจำหน่ายพวงละยี่สิบบาทนะครับทุกสีเลยนะครับ
อ่ะ อนุบาลครับหนึ่งสองสามยิ้มมองกล้อง อ่า ขอ mini heart หน่อย mini heart เอ้ยน่ารักขนาดนี้ ขอดอกไม้หน่อยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เอออ่ะไม่รู้จักอีกนะฮะอ่ะรู้รู้รู้อ่ะน่ารักครับ โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผอ.นะครับประทีปทัพศรีและท่านสมพงษ์นะครับปรางวิเศษไปอย่างสูงครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้ปกครองครับของพวงมาลัยให้กับบุตรหลานเลยครับเรียนเชิญครับ
ครับ ด้านบนเลยนะครับคุณครูอนุบาลช่วยดูด้วยนะครับ
ค่ะทีมงานด้านบนเวทีเมื่อวานนี้ที่คอยัเก็บพวงมาลัยนะคะเชิญด้านบนเลยทีมงานคุณครูที่เดินพวงมาลัยเตรียมพร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะต้องนำพวงมาลัยกลับไปขายอีกหนึ่งรอบ
อ่าไม่ต้องแย่งกันนะคร บ ครับตอนนี้นะครับเรากำลังรวบรวมนะครับพวงมาลัยนะครับ วันนี้ไม่มีขวัญใจนะครับวันนี้นะครับวันนี้เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่
นะครับ
นักเรียนของเรานะครับที่ทำการแสดง
เอาให้เต็มคอครับวันนี้เอาให้เต็มคอนะครับ
ด้านบนเวทีครับ มีทั้งผู้ปกครองนะครับเตรียมทั้งพวงมาลัยนะครับเงินนะครับทุนการศึกษานะครับแล้วก็สนับสนุนพวงมาลัยด้วยนะครับ
โอ้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพวงมาลัยวันนี้ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับของให้สวยงามนะครับปีหนึ่งถึงจะจัดครั้งหนึ่งนะครับเก็บภาพแบบนี้นะครับไว้ในความทรงจำนะครับวันหนึ่งที่นักเรียนมาเต้นนะครับในงานหลานหลวงพ่อเดิมนะครับโอ้น่ารักจริงๆครับ
อ่านะครับถ้าไม่พอนะครับคุณครูขึ้นไปด้านบนได้อีกนะครับคุณครูครับ นะครับไปช่วยด้านบนได้อีกนะครับคุณครู
ค่ะเรียนเชิญคุณครูขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ
อ่านะครับขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมนะครับในกิจกรรมงานประจำปีนะครับวัดหนองกลับหนองบัวของเราในปีนี้นะครับ
ค่ะครูป้อคะลำดับต่อไปเราจะขั้นด้วยการร้องเพลงนะคะ
ใช่ครับผมตอนนี้เตรียมเพลงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอให้หลังหลังเวทีหายวุ่นวายก่อนครับแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้พวงมาลัยเยอะมากนะครับ โอ้โหน่ารักจริงๆนะครับ แหมของพวงมาลัยแล้วอย่าลืมนะครับถ่ายรูปไปด้วยนะครับ
เอาคุณครู เก็บพวงมาลัยไปดูด้วยนะครับ บางทีผู้ปกครองอาจจะมอบเป็นมาลัยเงินนะครับเป็นพวงมาลัยสตางค์ให้กับนักเรียนนะครับ
นะครับ ถ้าเป็นมาลัยเงินนะครับมา
ให้คล้องไว้ที่นักเรียนนะครับคล้องไว้ที่นักเรียนได้เลย
มาฝากไว้ที่ครูป้อก่อนก็ได้นะครับครูป้อชอบนะฮะ
อ่าเดี๋ยวดูนะครับถ้าเป็นพวงมาลัยที่เป็นเงินนะครับก็คล้องคล้องคอให้นักเรียนไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเอามาขายอีกไม่ได้นะครับ
ครับพวงมาลัยหมดหรือยังครับอยากคล้องใครอีกไหมครับ โอ้น่ารักจริงๆนะครับ
อ่านะครับก่อนเราจะเก็บนะครับเผื่อผู้ปกครองนะครับถ่ายภาพนะครับเมื่อถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถเอาพวงมาลัยออกจากคอของนักเรียนได้นะครับ